สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ อ่าผมว่าจะมาเปิดไข่นะครับ ทั้งหมดสามร้อย ยี่สิบเอ็ดฟองนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างในสามร้อยยี่สิบเอ็ดฟองนี้จะได้ของแรไหมจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับ ห้าสิบใบแรกนะครับ กดข้ามให้ไวครับ โอ้โห ได้กี่ดาวเนี่ย ได้ห้าดาวนะ แต่ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผงนะ ผมผมโอเคนะสำหรับผง เพราะว่า ผงวิเศษผมหมดนะครับ แล้วก็ อุ้ยได้ skin เยลลี่นะ ผมก็โอเคเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็เกลือๆหน่อยนะนะครับ อ่ะ รับมาอีกนะ เปิดกันต่อครับ เอ่อ โอ้โห ได้ตั๋วเปิดสมบัติเยอะอยู่นะครับ นอกนั้นก็เกลือๆนะครับ ไปกันต่อ ได้ลูกบาศก์ห้าร้อยนะ ที่ดีที่สุดนะครับ ในอันนี้นะ เกลือมากนะครับ มา หรือเพราะผมมีเยอะแล้วมันก็เลยดูเกลือๆไม่ไม่รู้อ่ะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ อ่ะ ไปกันต่อแบบไวๆครับ หุยได้กี่ดาวอีกเนี่ยห้าดาวนะ อ่าได้ skin ของตัวเอเจนต์มะกอกดำนะครับ ก็ก็โอเคยังไม่มี แต่ขอดีๆคือไม่มีเลยนะครับ อ่ะ ห้าสิบ โอ้โห ไอดาวอัญมณีเนี่ยจะมาทำไมผมไม่อยากได้ผมล้นจะตายอยู่แล้ว คือเกลือนะ รอบนี้เกลือแบบเกลือเกลือนะครับ อ่ะยี่สิบสามอันสุดท้ายปิดจบนะครับ ปัง โอ้โห เงิน เงิน คือเกลือเกินนะครับ สรุปโดยรวมผมว่า เกลือนะ ค่อนข้างที่จะเกลือระดับหนึ่งเลยนะครับ สามร้อยยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อันนะครับ เกลือเกินนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดไข่นะ